ครับนี่ก็เป็นนโยบายที่ผม มอบตั้งแต่วันที่สี่ตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วว่าการเลือกตั้งที่มาถึงใกล้นี้ในวันนั้นที่ผมบอกไป ก็ให้ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกคนทั้งจังหวัดนะครับ โดยเฉพาะจะมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็นายก อบอบตนะครับทั้งจังหวัดหรือทั้งประเทศนโยบายของผู้ว่าก็บอกไปแล้วว่าต้องวางตัวเป็นกลาง
ท่านวางเป้าหมายไว้กี่เปอร์เซ็นต์ครับการรณรงค์การใช้สิทธิ์ครั้งนี้ครับ
เป้าหมายนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นของประชาชนที่มาใช้สิทธิ์นะครับเพราะว่าไม่ได้เลือกตั้งมานานแล้ว แล้วก็ สังเกตสีหน้าสีตาประชาชนก็มีความสุขได้เลือกตั้ง นี่สวัสดีครับ
ยาสมทวินนะครับ ท่านนายอำเภอเมืองพิจิตรนะครับ พร้อมทั้ง
ผู้สมัคร
ขณะนี้ครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรตรวจเยี่ยมดูการรับสมัครการเลือกตั้ง ในเขตอบต.คลองกระเชน
คนเดียวไม่มีคู่แข่งเลยเนี่ย
นี่คือผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะครับ
ชาวคลองกระเชนครับ ชาว พิจิตรทั้งหมด
ตั้งใจอยู่แล้วครับครับ เป็นแทนคณะทำงาน
สิงห์ดำสิงห์ดำ สิงห์ดำรุ่นไหนนะ
รุ่นสามสิบเจ็ด
สิงห์ดำรุ่นสามเจ็ดนะครับสิงห์ดำ
สี่วันครับ อันนี้ก็ทำจุดรับเงินครับ จ่ายเงินจ่ายทอง
ได้เงินเยอะอย่างวันนี้
นายก สองพันห้า นี่คือบรรยากาศของกองเชียร์นะครับ